มื้อนี้ได้ปลาตองใหญ่มาครับ มาลาบสู่พี่น้องเรากินครับ ใหญ่บ่ใหญ่สิใหญ่กว่าพ่อใหญ่ดำพู้นเดะ <laughs> ปลาอยู่นี่ พี่น้องเรามื้อนี้กินลาบปลาตองนำกันครับ โอ้ใหญ่คักครับพี่น้องครับ อะ ลาบแซ่บๆก็สิคั่วล่ะครับ ตัวสิเฮ็ดได้ก็สิคั่ว คั่วเกล็ดคั่วหยัง เพื่อให้พี่น้องเรา ได้กินลาบปลาตองใหญ่ นำกันมื้อนี้ รู้สึกว่าสิ เฮ็ดยากจักหน่อยนะครับ มันสิเฮ็ดยากจักหน่อย พี่น้องลองคอมเมนต์มาครับ ปลาตัวนี้สิอยู่ประมาณจักโลนี่ลองคอมเมนต์มา ปลาตองใหญ่ครับปลาตองใหญ่ คนบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะครับมี หยังเราก็เฮ็ด อืม ให้อยู่ได้อยู่ได้กินนั่นล่ะไปก่อนขั้นแรก ได้ปลาใหญ่มาก็เลยสิเฮ็ดสู่พี่น้องเรากินครับ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ มันสิสิคั่วยากอยู่นั่นล่ะ ได้ถ่ายพี่น้องเราได้เบิ่งครับ ปลาตองใหญ่ แท้ๆมื้อนี้ โอ้เป็นตาแซ่บครับ ถ้าลาบแล้วนี่ก็สิแซ่บล่ะ คั่วแล้วก็สิขูด เอ่อขูดแล้วก็สิลาบลาบแล้วก็สิหมก เฮ็ดสุกกินครับ ลาบสุกแล้วก็แซ่บ ตำเหนียวๆ ถ้าลาบเหนียวนี่สิแซ่บครับ ถ้าเราตำให้ได้เราตำแล้วก็ มันก็สิ อิหยังล่ะ เหนียวดี เหนียวแล้วเราก็ปิ้ง ตำให้เหนียวแล้วก็ปิ้ง เอ่อหมกห่อตองนั่นล่ะครับ มันสิแซ่บหอมเลยล่ะครับถูกใจพี่น้องเรา ทุกคนแท้ครับเนี่ย ปลาตองใหญ่ มื้อนี้อยู่บ้านก็เลยมีโอกาสมาก็ เฮ็ดซอย ทางแม่บ้านเลานำ คั่วซอยกันครับปลาตัวใหญ่จั่งซี้ให้ผู้หญิงคั่วแล้วแล้วบ่เป็น เราเฮ็ดนี่ก็อาจสิ ใช้เวลาอยู่ประมาณจักครึ่ง ครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะครับกว่าสิคั่วแล้วเพราะว่ามันบ่คือคั่วปลาแนวอื่นครับคันเราคั่วปลาแนวนี้กว่าสิขวดเห็นแล้วกว่าสิขูด เออเอาเฉพาะเนื้อของมันนี่เนาะนะครับ เอ้ามื้อนี้ก็เลยสิ ลาบปลาตอง สู่พี่น้องเฮากินครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ เอ่อเป็นกำลังกำลังใจในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับ ขออย่างยิ่งช่องมนตราพาเพลินเป็นช่องน้อยๆ แต่พี่น้องเฮาหลายคนนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์หลายคนที่เข้าไปกดติดตามก็ขอกราบขอบพระคุณ นะครับขอพี่น้องเฮาได้อยู่ดีมีแฮงได้ฮักแพงกันทุกคนเด้อพี่น้องครับตอนนี้ผมก็สิคั่ว ก่อนบัดนี้ เฮ็ด ปลาตองใหญ่แซ่บๆสู่พี่น้องเฮากินครับ เออ